นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นายธนงเดชพายงามหัวหน้างานแนะแนวเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติวิธีระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มิถุนายน ปี 2567 ณ โรงแรมวาสิถีซิตี้จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีพร้อมด้วยนางสาวยุพานาหนองตูมรองผู้อำนวยการครูบุคลากรในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีร่วมกันจัดนิทรรศการพร้อมทั้งนำนักเรียนในโครงการรุ่นที่ 6 เข้าร่วมพิธีมอบใบสำลิดบัตร ผู้สำเร็จการศึกษาและฝึกอบรมโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสระดับชาติประจำปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมปทุมมาศวิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธาน วันที่ 11 มิถุนายน ปี 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุ่นสอนนางธนพรเอี่ยมศิรินำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นออกหน่วยให้บริการตัดผมนักเรียนโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 และโรงเรียนวัดปากคลอง วันที่ 12 มิถุนายน ปี 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุ่นสอนนำนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตัดผมชายออกหน่วยให้บริการตัดผมนักเรียนณโรงเรียนบ้านไร่โคกและในวันเดียวกันนายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางธนพรเอี่ยมศิรินำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นรายวิชาเสริมสวยเข้าศึกษาดูงานณร้านสวัสดีไดเรกเซล และมอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ภายใต้โครงการนิเทศการเรียนการสอนณโรงเรียนวัดว่าและโรงเรียนบ้านแหลมทอง วันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นางสาวยุพานาหนองตูมรองผู้อำนวยการและนางจันจิราจิระวณิชกุลเจ้าหน้าที่โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสเข้าบรรยายในหัวข้อการบูรณาการและส่งต่อดูแลผ่านภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะการให้บริการด้านการฝึกอาชีพฝึกทักษะของโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสณวัดช่อม่วงตำบลหนองกระเจ็ดอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการงานสารบัญการเขียนหนังสือราชการณห้องประชุมภูมิภูมินทร์อาคารศรีพิทยปัญญาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี